SUV ไซเบิมยาวกว่า Fortuner เกือบ 1 ฟุต ภายในสุดหรูดีไซน์ยังกับ Rolls Royce เครื่องเบนซินไฮบริดแรงๆ350 ม้า ไม่รู้จะแรงจริงไหมนะ Great Wall Motor นะครับถือเป็นค่ายที่เป็นผู้นำทางด้านรถ SUV นะครับอย่างในจีนเนี่ยเขาทำยอดขายรวมของแบรนด์ได้มากถึง 200,000 คันนะในปีที่แล้ว และในไทยเองครับเขาถือว่าเป็นผู้นำในกลุ่มนะกับ Haval S6 ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับมาถึงปีนี้ครับถึงเวลาแล้วที่ Great Wall เขาจะเปิดตัวคันใหม่ของเขาครับกับคันนี้เลย Tank 500 Hybrid SUV ที่เขาเอามาโชว์ตัวกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะแต่ยังไม่ขายสักทีนะครับวันนี้เขาเชิญพวกเรามาพรีวิวให้เห็นกันทั้งข้างนอกข้างในและปีนี้เขาจะขายจริงอย่างแน่นอนด้วยราคาค่าตัวที่คาดว่าจะเกิน2ล้านบาทถามว่ากล้าตั้งขายราคานั้นเป็นราคาที่แพงที่สุดของค่าย Great Wall Motor มันมีอะไรดีมันจะเทียบกับ Land Cruiser ได้ไหมเดี๋ยววันนี้ที่สุดจะพาไปดูครับ5เรื่องเด่นของเจ้าคันนี้กันครับ เรื่องที่1ครับคือความใหญ่ของตัวรถบางคนเห็นในรูปเนี่ยคิดว่าเอ้ยมันใหญ่จริงหรือมันใหญ่หลอกต้องบอกว่าไม่ที่ตัวรถมันใหญ่มากๆนะครับด้วยความยาวระดับ 5.078 เมตรทะลุ 5 เมตรนะครับและถ้าเทียบกับรถ ppv 7 ที่นั่งขวัญใจคนไทยอย่าง Toyota Fortuner เนี่ยคันนี้ยาวกว่าถึง 28.3 เซนนะตัวรถกว้างกว่า 7.9 เซนสูงกว่า 7 เซนนะครับระยะฐานล้อยาวกว่าถึง 10 เซนมีแนวโน้มนั่งสบายกว่าแน่ๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมและ ground clearance เนี่ยระยะสูงจากพื้นสูงกว่าถึง 3.1 เซนแต่ระดับ 22.4 เซนไปลุยได้ทุกที่สบายๆนะครับลองดูดีไซน์ด้านหน้าเขาความโครเมียมนี้ใหญ่แบบนี้เขาบอกว่ามันดูความแบบแข็งแกร่งบึกบึนนะครับมองไกลๆเนี่ยเผลอๆดูว่ารถ10ล้อไม่ใช่นะฮะรถแท้ง500ของเขาอันเป็นเอกลักษณ์ดูครับโลโก้ตัว T มหึมาขนาดนี้นะครับผมและไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบ Intelligent LED นะครับเป็น Full LED ทั้งหมดเลยนะครับผมมาพร้อมกับการเปิดปิดอัตโนมัติไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัตินะครับและดูไฟตัดหมอกยังเป็น LED นะทั้งแผงอยู่ข้างล่างอย่างนี้เลยด้านข้างครับมันใหญ่จริงๆดูเส้นสายตัวรถเขาเนี่ยทำให้เราชวนถึงแบบ Toyota Land Cruiser แบบนั้นเลยนะครับและล้อเนี่ยเห็นแบบนี้นะครับเป็นขนาดถึง 20 นิ้วนะเป็นยาง Continental Cross Contact RX เฮ้ยให้มาโอเคใช้ได้เลยขนาดยางหน้ากว้างถึง 265/50 นะครับและดูดิ ราวหลังคานะโอ้โหสวยๆอย่างนี้ทีเด็ดอยู่ที่ด้านท้ายครับลองมาดูกันด้านท้ายมาในแนวคิด SUV คันโตๆครับลองดูนะประตูด้านหลังครับเป็นแบบ horizontal คือมันเปิดในแนวนอนครับเปิดอย่างนี้ นี่นะครับไม่ได้เปิดกลางขึ้นไปอย่างนั้นนะชวนให้เรานึกถึงรถ SUV คันเบิ่มๆสมัยก่อนนะแล้วเราปิดลงไปปุ๊บ นี่ประตูดูดไฟฟ้านะครับสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยยางอะไหล่ครับแยกออกมาแบบนี้นะแล้วก็กล้องมองหลังครับกล้องรอบคันเนี่ยซ่อนอยู่ที่ช่องยางอะไหล่ถอดออกได้นะต้องระมัดระวังกันสักหน่อยนะไฟท้าย LED ในแนวตั้งอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาสปอยเลอร์ด้านหลังก็ให้มาไฟเบรกดวงที่3นะครับครีบฉลามก็ให้มาแบบนี้เลย เรื่องที่ 2 ความหรูหราที่ไม่เป็นสองรองใครนะครับเราคาดว่าคันนี้ราคาจะทะลุเกิน 2 ล้าน แต่ดูภายในครับสิ่งที่เขาให้มามาดูหรูหราสมราคาค่าตัวเขาใช้ได้อยู่นะเดินขึ้นมาเนี่ยแว็บแรกนึกว่าโรลส์รอยนะครับเปิดประตูมาปุ๊บเจอกับบันไดข้างไฟฟ้านะยืดออกมาอัตโนมัติพอปิดปุ๊บมันก็จะหดกลับเข้าไป อันนี้ดีมากทำให้ ground clearance ของเราเนี่ยได้พื้นที่สูงขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยบันไดก็เปิดปิดหดเก็บให้เราโดยอัตโนมัตินะครับผมและภายในมีให้เลือกถึง 2 โทนสีนะครับอย่างสีนี้ที่เราเห็นคือสีน้ำเงินตัดกับสีครีมดูหรูหรานะการตกแต่งเนี่ยถือว่าโรลส์รอยเลยเบาะนั่งนะการสกรีนบนเบาะนะกับอีกสีหนึ่งคือสีดำล้วนนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกสีตัวถังข้างนอกแบบไหนด้วยนะแล้วก็มี 2 รุ่นย่อยนะครับรุ่นเริ่มต้นรุ่น Pro จะมีสีดำอย่างเดียวรุ่น Top Ultra มีให้เลือกเนี่ย2โทนสีแบบนี้เลยโดยหุ้มหนังมาโอเคดีมากนะเป็นหนัง Nappa นะหนังวัสดุคุณภาพดีเป็นหนังแท้และรอบนี้นะครับผมด้านบนให้ทุกอย่างแบบให้มาใช้ได้โอเคเลยและดูตัวจอครับให้มาถึง 3 จอ จอกลาง Infotainment ครับขนาด 14.6 นิ้ว จอมาตรวัด 12.3 นิ้ว และจอ Head Up Display ตัวนี้ยังรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ด้วย ลงมาดูครับ ความหรูพรีเมียม นาฬิกาโอ้แบบคลาสสิกอะนึกว่ารถแบบซุปเปอร์คาร์จริงๆนะ ให้มาแบบนี้ แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ ปรับได้ 3 โซน ด้านหน้าซ้ายขวา และด้านหลังได้อีกโซนหนึ่งนะครับ ลงมาเนี่ยมี Wireless Charger ให้มาวางตรงนี้ได้นะครับ หัวเกียร์ก็เป็นแบบ Electronic Shifter ดูสวยแบบนี้ แต่เสียดายนะ ไม่ได้หัวเกียร์คริสตัลเหมือนตัวท็อปในจีนนะครับ พร้อมกับแบบแผงควบคุมต่างๆ ตรงนี้นะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบหุ้มหนังนะ ปรับด้วยไฟฟ้า 4 ทิศทาง เอ้ย เอาเขาสินะครับผม โอเคเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Ambient Light ตกแต่งเนี่ยเลือกการกระพริบได้ตามจังหวะด้วยนะ อย่างเห็นด้านหน้าเนี่ยเป็นลายสกรีนรูปดาวนะ คล้ายๆโรลส์รอยอย่างนั้น และปิดท้ายด้วยนี่เลย Panoramic Sunroof เปิดปิดด้วยไฟฟ้าครับ เพื่อเพิ่มความโปร่งในห้องโดยสาร เรื่องที่ 3 ความอเนกประสงค์ภายในห้องโดยสารนะครับ ข้างนอกว่าใหญ่แล้วข้างในเนี่ยก็ไปกันได้ทั้งครอบครัวนะ เบาะนั่ง 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าครับ ด้านหลังไฟฟ้านวดไฟฟ้าระบบระบายอากาศเนี่ยก็ให้มานะครับ เบาะคนขับปรับ 8 ทิศทางนะ พร้อมด้านหลัง 4 ทิศทาง Memory Seat ได้อีก 3 ตำแหน่ง ส่วนเบาะคนนั่งปรับได้ 6 ทิศทางนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ปรับเนี่ยที่ด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนเบาะแถว 2 บอกว่านั่งสบายจริงๆนะ เบาะ Nappa เนี่ยทุกที่นั่งผิวสัมผัสเนี่ยดีมากๆนะครับ โอบรับกระชับตัวพนักพิง 3 ตำแหน่ง และสามารถเลื่อนเบาะขึ้นมาอย่างนี้ได้ด้วยนะ แบบว่าเราจะเผื่อแผ่ที่นั่งให้กับคนนั่งเบาะหลังแถว3นะครับ ที่แถว 2 ก็มีแอร์ปรับแยกโซนมาได้ ทีเด็ดตรงนี้เลย มาตรงนี้ครับ เวลาร้อนใช่ไหมนี่ปิดอย่างนี้ได้ด้วยเหมือนผู้บริหารนะครับ ส่วนการจะปีนไปที่เบาะแถว3นะครับ เราก็สามารถยกเบาะตรงนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็ปีนไปนั่งได้ ซึ่งต้องบอกว่าผมนั่งได้จริงๆนะ แล้วตัวเบาะด้านหลังพนักพิงครับยังปรับด้วยไฟฟ้านะ ทางได้สวิตช์เนี่ยตรงเบาะแล้วก็เปิดประตูทางด้านท้ายด้วย เพื่อเพิ่มพื้นที่ครับในการเก็บของมากขึ้น ซึ่งเบาะแถวกลางเนี่ยสามารถพับได้แบบ 60-40 และเบาะแถว3พับได้เรียบสนิท เพื่อเอาใจคนสายขนเยอะนะครับ เรื่องที่ 4 ขุมพลังนะครับ เห็นรถคันใหญ่คันโตแบบนี้ขุมพลังก็ต้องไม่ธรรมดานะครับ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องไฮบริดนะ เป็นเครื่องเบนซินครับ 4 สูบ 2 ลิตรนะ พร้อมเทอร์โบแปรผัน VGT นะครับ และทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าตามสเปคของ Great Wall เขาบอกว่าจะให้กำลังรวม 350 แรงม้า แรงบิด 616 นิวตันเมตร ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ DHT นะครับ ระบบช่วงล่างเนี้ยเขาก็ต้องให้มาเพื่อสอดคล้องกันนะ ด้านหน้าเป็นแบบอิสระ Double Cross Arm นะครับ ด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link ระบบเบรกก็ให้มาเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 5 เกิดมาเพื่อลุย เห็นรถหรูแบบนี้นะครับ แต่ต้องบอกว่าออปชันการลุยออฟโรดก็ไม่ธรรมดานะครับ เริ่มตั้งแต่แพลตฟอร์มที่เขารองรับขุมพลังหลากหลายนะ ตั้งแต่น้ำมันล้วนไฮบริดหรือ Plug-in Hybrid ที่อาจจะมีในอนาคตนะครับรองรับขุมพลังในออฟโรดได้แน่นอนนะ มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ ที่เขาบอกว่ามันสามารถขับบนทางลาดชัน ขับบนโคลนขับบนกรวดได้สบายๆ เพราะตัวรถให้ระบบ Differential Lock แบบอิเล็กทรอนิกส์มาให้ทางด้านหน้าและด้านหลัง มันจะทำงานร่วมกันให้การขับขี่เนี่ยบนทุกสภาพถนนขับไปได้แน่ๆ อันนี้ตามที่เขาบอกนะครับผม และถ้าเราไปเจอทางแคบๆนะวงเลี้ยวแคบๆไม่ต้องห่วง เพราะคันนี้นะครับมีออปชันที่เรียกว่า Tank Turn นะครับหลักการทำงานของมันคือถ้าเราเปิดโหมดนี้ครับแล้วเราหักเลี้ยวเนี่ยล้อหลังด้านในวงเลี้ยวมันจะเบรกครับทำให้เราสามารถเนี้ยขับรถพาไปได้ยูเทิร์นได้ในทางที่แคบสบายๆ อันนี้ตามออปชันของเขานะครับและเราสามารถเลือกโหมดการขับขี่ตรงนี้ได้มากถึง 11 โหมดทั้ง on road และ off road ได้ในคันเดียว Tank 500 ครับ สเปคไทยเนี่ยจะมี 2 รุ่นย่อยนะ เริ่มต้นจากรุ่น Pro และรุ่น Top Ultra ภายนอกมีให้เลือก 5 สีครับ เริ่มต้นจากดำ ขาว แดง เทา และก็สีนี้เลย สีเทาคริสตัลเฉพาะตัวท็อปเท่านั้น ที่ภายในจะมีออปชันให้เลือกครับ สีน้ำเงินครีมหรูๆแบบนี้เลย ราคาจะประกาศครับภายในเดือนมิถุนายนปีนี้นะครับผม คาดว่าราคาจะทะลุ 2 ล้านบาททำสถิติเป็นรถที่แพงที่สุดของ Great Wall Motor ที่ขายในประเทศไทยนะครับ แต่จะมีส่งมอบกี่คันจะเป็นยังไง และเรื่องของการขับขี่นะที่วันนี้เรามาพรีวิวเฉยๆ เดี๋ยวเขาจะเชิญพวกเราเนี่ยไปลองขับกันอีกทีหนึ่งฝากทุกคนติดตามเอาไว้ก่อนนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้วอยากเอากลับบ้านจังเลย